สนับสนุนช่วงโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารผสมสารสกัดใบกระท่อม ตราเมจิกฟาร์มเฟรช สดชื่น อร่อยแรง
สบค FM91 Stand by you ทั่วไทยแล้ววันนี้ รับฟังสด on air พร้อมกันทั่วประเทศ ได้เวลาขยายเครือข่ายให้ครอบคลุม เราพร้อมยิงสัญญาณสดจากสถานีหลัก สู่สถานีวิทยุในเครือ ครอบคลุมทั่วไทย
เชียงใหม่
พิษณุโลก
นครสวรรค์
ขอนแก่น
สุราษฎร์ธานี
นครราชสีมา
สงขลา
นครศรีธรรมราช
ทุกพื้นที่เราจะอยู่เคียงข้างคุณติดตาม
ปัตตานี
หนองคายกระบี่
ข้อมูลข่าวสารและความปลอดภัยไปพร้อมกันทั่วไทย สวพ FM91
พร้อมประสานทุกความช่วยเหลือ
ทันทุกสถานการณ์
ลำพูน
พิจิตร
สระบุรี
สตูล
มหาสารคาม
สิงห์บุรี
สมุทรสงคราม
ส่งเสริมการให้ช่วยเหลือเกื้อกูลแบ่ง
สุโขทัย แพร่
อยุธยาปราจีนบุรี
ปันบรรเทาทุกข์ให้ทั่วไทย แล้วครอบครัวเราจะยิ่งใหญ่และแข็งแรงขึ้น สวพ FM91 โทรฟรีทั่วประเทศ 1644 ตลอด 24 ชั่วโมง
91 ก้าวทันโรคกับแพทยสภา
เอาละค่ะ อย่างที่เรียนนะคะคุณผู้ฟังวันนี้เราจะคุยกับคุณหมอเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ยานะคะ วันนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พิสนธิ์จงตระกูลค่ะ คุณหมอเป็นกรรมการแพทยสภาแล้วก็ประธานคณะทำงาน สร้างความเข้มแข็งประชาชน ด้านการใช้ยาอย่างสมเหตุสมผลชื่อยาวๆเนาะย่อๆก็คือสยสนั่นเองนะคะ คุณหมออยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีคุณหมอค่ะ ดีใจจังได้คุยคุณหมออีกแล้วนะฮะเรื่องการใช้ยาอย่างสมเหตุสมผลนะฮะเพราะว่าคนทั่วไปก็ยังใช้ยาแบบไม่ค่อยจะสมเหตุสมผลนะคะวันนี้คุณหมอก็เลยจะมาคุยเรื่องการใช้ยาอย่างสมเหตุสมผลเพื่อสุขภาพที่ดีด้วยพฤติกรรม RDU พฤติกรรม RDU คืออะไรอะคะคุณหมอ
เรียกว่า rational use rational คือสมเหตุผลนั่นเอง
อืมค่ะ
ซึ่งเป็นคำที่ใช้ทั่วไปประเทศนะ
อืม
พูดกันมากขึ้นในวันนี้
ค่ะ
ที่ยังสมเหตุผลก็อย่างที่คุณปุ้มบอกครับ
ค่ะ
ฟังไม่จบ
<laughs>
พูดกัน จริงๆที่ยังอายุได้ยังเนี่ย
ค่ะ
ประโยคพวกนี้เขาพูดกันตลอด
อืม
อยู่ตลอด
ค่ะ
ที่
อืม
อย่างไม่สมเหตุผลเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะฝั่งผู้รับยานะ
ค่ะ
เกิดขึ้นจากฝั่งผู้สั่งยาด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่
แล้วเราก็ต้องแก้กันไปทั้งสองทางเลย
อืมค่ะแสดงว่าไม่เฉพาะบ้านเราใช่ไหมคะคุณหมอทั่วโลกเองก็น่าจะเป็นไหมคะ
ทั้งโลกเลย ทั้งโลกเลยองค์การอนามัยโลกเขาพูดไว้ตั้งนานแสนนานแล้วบอกว่ามากกว่าครึ่งหนึ่งของการใช้ยาเนี่ยเป็นไปอย่างไม่สมเหตุผล
อืม
ฟังดูน่าตกใจไหมมากกว่าครึ่งหนึ่ง
คุณ ใช่เยอะมากนะคะคุณหมอแล้วการใช้ยาผิดประเภทการใช้ยาไม่เหมาะสมเนี่ยที่พบเจอบ่อยๆเนี่ยน่าจะมีอะไรบ้างคะ
เรามาพูดเรื่องของพฤติกรรม RDU กันนะว่าถ้าเรามีพฤติกรรมต่อไปเนี้ยมันก็จะตอบคำถามคุณปุ้มว่าเรากำลังใช้ยาไม่สมเหตุผล
ค่ะ
แล้วก็จะนำไปสู่การเสียสุขภาพของเรา
อืม
เรื่องที่หนึ่งเลยการใช้ยาสมเหตุผลหมายถึงการที่เราใช้ยาเมื่อจำเป็นเท่านั้น
ค่ะ
อันนี้มันฟังดูมันก็ปกตินะแต่บางคนไม่ใช่อ่ะพอมีอาการเล็กๆน้อยๆเป็นนู่นเป็นนี่ก็นึกถึงยาไว้ก่อน
อืม
ตอนนี้เราเปลี่ยนใหม่เป็นพฤติกรรมว่าเราใช้เมื่อจำเป็น
ค่ะ
อาการเล็กๆน้อยๆไม่ต้องใช้ยาหรือถ้าทำการรักษาเนี่ยก็ทำสิ่งที่เรียกว่าช่วยตัวเอง self care นะในเรื่องว่าใช้เช่นนะท้องอืดก็น้ำขิงอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ อื ม
แล้วก็การที่เราเป็นหวัดอะไรก็นอนหลับพักผ่อนให้พอเพียงอย่างนี้เป็นต้นนะก็คือใช้กระบวนการต่างๆที่เราช่วยตัวเองได้โดยยังไม่ต้องนึกถึงยาครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อันนี้ก็คือหนึ่งในพฤติกรรม
แล้ว
RDU
ถูกต้องเก่งมากเลยนี่ชมอีกแล้ว
ค่ะ <chuckles> ทำคะแนนทำคะแนน
ชมอีกเขาสรุปดีถูกต้อง
<chuckles>
นี่คือข้อแรกที่สุดเลยของการใช้ยานะครับอันนี้พฤติกรรม
ค่ะ
RDU ข้อแรกที่เรื่องของการใช้ยาโดยที่ว่าไม่จำเป็นเนี่ยที่เป็นปัญหามากที่สุดเลยคือการที่ใครมีอาการไข้ไอเจ็บคอน้ำมูกไหลอ่ะ แล้วก็ไปใช้ยาปฏิชีวนะ
โอ
อันนี้ไม่สม้เหตุผลอย่างยิ่งเพราะว่ามันไม่มีความจำเป็นใดๆเลยเนื่องจากโรคที่เราไม่สบายอยู่ทุกวันนี้ช่วงหน้าฝนที่กำลังจะหมดไปเนี่ยหน้าหนาวเข้ามาอีกแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นกันทั้งนั้นแหละน้ำมูกไอเจ็บคอมันเป็นไวรัสทั้งนั้นเลย
อืม
ไวรัสมัน ไม่ได้ผลใดๆเลยเมื่อเราใช้ยาปฏิชีวนะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ใครก็ตามที่มีพฤติกรรมว่าอ่ะฉันเจ็บคอฉันจะไปตามหาไอ้ยาแก้อักเสบมากินเนี่ย
อืม
อันนี้คือพฤติกรรมที่ไม่อาดีอยู่แล้ว ทีนี้พอหมอเผลอพูดคำว่ายาแก้อักเสบไปเนี่ยเป็นการพูดให้ประชาชนเข้าใจ
อืม
แต่เป็นคำที่เราเลิกใช้แล้วนะ
ค่ะ
เพราะยาปฏิชีวนะมันไม่ใช่ยาแก้อักเสบ
อืม
ยาแก้อักเสบมันต้องเป็นยาพวกสเตียรอยด์
ค่ะ
ยา NSAID ไอบูโปรเฟนพอนสแตนอะไรพวก
ค่ะ
นี้ถึงจะเป็นยาแก้อักเสบยาปฏิชีวนะเนี่ยไม่มีฤทธิ์แก้อักเสบใดๆเลยมันออกฤทธิ์ต่อแบคทีเรียเป็นหลัก
เรียกว่าเป็นยาฆ่าเชื้อได้ไหมคะ
ครับ ก็ได้แต่ถูกครึ่งเดียวอันนี้ให้คะแนน
อ๋อ
นักศึกษาปุ้มแค่ครึ่งคะแนน ตรงที่
<laughs>
ว่าพอพูดคำว่ายาฆ่าเชื้อนะ
ค่ะ
เชื้อมันมีไวรัสกับแบคทีเรียซึ่งสำคัญมากที่เราต้องมีความรู้ตรงนี้
อืม
ประชาชนทุกคนโดยเฉพาะผู้ปกครองที่ลูกป่วยบ่อยๆเนี่ย จะต้องมีความและเชื้อไวรัส
อืม
ทำให้เราต้องถามคำถามกับคุณหมอเสมอว่าที่ลูกป่วยอยู่เนี่ยเป็นไวรัสหรือแบคทีเรีย ดังนั้นถ้าเราไปเรียกยาปฏิชีวนะว่ายาฆ่าเชื้อ
อืม
เราก็ไม่ต้องแยกสิครับอ่ะเป็นอะไรก็ยาฆ่าเชื้อยาฆ่าเชื้อทุกครั้งถ้าทั้งที่มากกว่า
ค่ะ
90% เนี่ย มันเป็นไวรัสทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นเวลาพูดให้ได้1คะแนนเต็มนะต้องพูดว่ายาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย
ค่ะ อ๋อ
และเราก็จะได้คิดต่อไปว่าอ๋อถ้าเราเป็นไวรัสเราก็ไปเอายาต้านไวรัสใช่ไหมคือยาฆ่าแบคทีเรียเนี่ยพูดอีกคำหนึ่งก็ได้ว่ายาต้านแบคทีเรีย
ค่ะ
ก็แปลว่าเรามียาต้านไวรัสเราก็รู้อยู่ไงตอนเป็นโควิดเนี่ย
อืม
เราใช้อะไรอะฟาวิพิราเวียเดี๋ยวนี้ก็ฮิตเรื่องโมนูพิราเวีย
ค่ะ
อะไรที่มันเวียเวียเนี่ยมันคือไวรัสไงเป็นยาต้านไวรัสแปลว่าเราต้องแยกก่อน
อื ม ค่ะ
ว่าเราติดเชื้อจริงไหมถ้าติดเชื้อเราเป็นเชื้อไวรัสหรือแบคทีเรียและให้จำให้แม่นว่าเกือบทั้งหมดเกือบทุกครั้งเลยเราเป็นไวรัสไม่ใช่แบคทีเรียดังนั้นพฤติกรรม
ค่ะ
RDU คือ ไม่แสวงหาไม่ต้องการไม่เรียกร้องไม่รับยาปฏิชีวนะเมื่อเราเป็นโรคติดเชื้อไวรัส
อืม
นี่พฤติกรรมข้อแรก
ค่ะคุณหมอถึงค่ะถึงแม้ว่าเราจะติดเชื้อแบคทีเรียเนี่ยเอาจริงๆเราก็ไม่ต้องไม่สมควรที่จะรับยาปฏิชีวนะพร่ำเพรื่อไหมคะ
ทำได้ไหมล่ะ ทำไมรู้ล่ะอันนี้เป็นคำถามที่ยากมากนะ
ค่ะ
คนทุกคนที่ติดแบคทีเรียเนี่ยก็ต้องคิดแบบตรงไปตรงมาว่าเราติดแบคทีเรียเราต้องใช้ยาปฏิชีวนะ
อืม อา
แต่ในความเป็นจริงทางการแพทย์เนี่ย การติดเชื้อแบคทีเรียเราสามารถรักษาได้ด้วยวิธีอื่นๆก็มีอายุตัวอย่างนะเวลาเป็นฝีขึ้นมานะครับเล็กๆเนี่ยไม่ใหญ่
ค่ะ อืม
ใหญ่หมายถึงว่าสักหูตั้งหลายเซนนะ ขณะที่ไม่เล็กเนี่ยเมื่อเรากรีดให้หนองแตกออกนะครับ
ค่ะ
มันก็หายได้เลยโดยไม่ต้องกินยาปฏิชีวนะเลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับและโรคติดเชื้อแบคทีเรียเนี่ยเป็นโรคซึ่งบางครั้งเนี่ยหายได้เองจริงๆ
อืม ค่ะ ค่ะ
เมื่อเราทำภูมิต้านทานของเราให้ปกติให้ดีขึ้นกว่าเดิมที่เราเคยนอนดึกเราก็ นอนให้พอเพียงที่เราไม่ออกกำลังแล้วก็ออกกำลังให้พอเพียงตอนกลางคืนไปเปิดแอร์เย็นๆใส่หน้าทำให้ไซนัสเราไม่หายสักที
อืม ค่ะ
เราก็ปรับของเราไปเนี่ยโรคติดเชื้อแบคทีเรียที่ไซนัสเนี่ยหายได้เองจริงๆนะโดยไม่ต้องใช้ยาปฏิชีวนะแต่อันนี้ไม่ได้หมายความว่าอ่ะพอเรารู้ว่าเราติดแบคทีเรียแล้วเราก็เฉยเลยไม่ปรึกษาใคร
อืม ค่ะ
เราบอกโอ้หมอพิสนเขาบอกว่าไม่ต้องกินก็ได้
<chuckles>
อันนี้หมายถึงว่าโดยข้อเท็จจริงเนี่ยมันหายได้เอง
ค่ะ อืมค่ะ
แต่มันก็มีกรณีที่มันต้องใช้ยาปฏิชีวนะดังนั้นก็ควรจะไปหาคุณหมอ คุณหมอเขาจะดูเองว่าอย่างเนี้ยรอก่อนได้
ค่ะ
เพราะว่ามันมีคำหนึ่งที่ชอบมากเลยที่คุณปุ้มพูด
ค่ะ
อย่างพร่ำเพรื่อ
อาค่ะ
เราไม่ต้องการใช้ยาปฏิชีวนะพร่ำเพรื่อ
ค่ะ
เพราะนำไปสู่ผลข้างเคียงอันตรายหลายประการรวมไปถึงเรื่องของเชื้อดื้อยา
อืม
นี่แหละคือคำนี้ชอบมากอย่าใช้พร่ำเพรื่อเป็นอันขาดครับมันคือข้อแรกเลยของพฤติกรรม RDU
อืมคุณหมอ
อย่าใช้ยาพร่ำเพรื่อ
ถามอีกนิดนึงก็คือ สมมติว่าเราใช้ยาพร่ำเพรื่อเนี่ยคือไอ้เชื้อดื้อยาอย่างที่คุณหมอพูดถึงเนี่ย มันเป็นตัวไวรัสหรือว่าตัวแบคทีเรียคะ
ได้ทั้งคู่เลยอันนี้ก็ถามเก่งอีกแล้วนะเพราะคนทั่วไปเนี่ยจะนึกอยู่อย่างเดียวว่าแบคทีเรียดื้อยาแบคทีเรียดื้อยา
อ๋อ ค่ะ
ไวรัสดื้อยาได้เก่งกว่าแบคทีเรีย
อ๋อ
ยกตัวอย่างนะคนที่เขามี HIV positive เนี่ย
ค่ะ
เขาต้องกินยาต้านไวรัสเนี่ยนะตลอดชีวิตเลยนะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ต้องกินยาต้านไวรัสหลายชนิดร่วมกันเพื่อไป สยบเจ้าไวรัส HIV
ค่ะ
ไม่ให้มันมีปริมาณมากขึ้น และเขาจะถูกบอกถูกสอนถูกสั่งเลยนะโดยคุณหมอโดยเภสัชกรที่ย้ำแล้วย้ำอีกว่าคุณต้องกินยาให้ตรงเวลานะ
อืม
ถ้าคุณลืมกินไม่ครบเมื่อไหร่ปริมาณยามันเข้าสู่ร่างกายน้อยไวรัสมันก็จะเพิ่มขึ้นแล้วมันจะเริ่มดื้อยานะ
อืมค่ะ
ดังนั้นต้องกินให้ตรงนะโอ้โหไวรัสนี่ดื้อเก่งดื้อเร็วดื้อได้มีประสิทธิภาพสูงกว่าแบคทีเรียมาก
อื มค่ะ
สิ่งที่ประชาชนอาจจะไม่ทราบไวรัสไข้หวัดใหญ่ซึ่งตอนนี้ประชาชนป่วยกันอยู่มากกว่า 200,000 คนแล้วเนี่ยนะ
โอ้สูงกี่
ในช่วงปีนี้
ค่ะ
ดื้อต่อยาต้านไวรัสไข้หวัดใหญ่ได้ด้วย
อืม ค่ะแล้วถ้าเกิดอนาคตเนี่ยมันดื้อด้วยยาหมดแล้วยังไงคะเราก็ต้องทำยาให้มันแรงขึ้นต้องใช้โดสที่มันสูงขึ้นใช่ไหมคะ
นี่แหละคือข้อสรุปที่ฟังแล้วเราจะรู้สึก เราหดหู่มากเลย
ค่ะ
มันก็ตรงไปตรงมาเอ้าดื้อก็ไปหายาใหม่มาที
อา
ยาใหม่ที่จะมาใช้ในการรักษาโรคติดเชื้อเนี่ยแทบไม่เคยเกิดขึ้นเลยในช่วงเวลา10 ปีที่ผ่านมา เพราะมันหายาก
อืม ค่ะ
และบริษัทยาไม่อยากลงทุนเพราะมันไม่เหมือนยาไขมันนะ ยาปฏิชีวนะยาต้านไวรัสพอหาออกมาโดยเฉพาะยาปฏิชีวนะเนี่ยใช้ไปใช้ไปใช้ไประยะหนึ่งดื้อและหมดประสิทธิภาพแล้วเขาก็ไม่ใช้แสดงว่ามันมีอายุการใช้งาน
อืม ค่ะ
ลงทุนไปได้เยอะแยะแต่มีอายุการใช้งาน
อืม
แต่ถ้าไปผลิตยาไขมันนะ
ค่ะ
ใช้ไปเท่าไหร่มันก็ไม่มีการดื้อใช่ไหมว่า
ค่ะ
วันนี้ไขมันลดอีก20 ปีข้างหน้าแล้วมันไม่ลดมันก็ลดเรื่อยไปเพราะฉะนั้นผลิตมาครั้งหนึ่งเนี่ยมันมีชีวิตตลอดไปเลยดังนั้นเงินลงทุนในการพัฒนายาต้านแบคทีเรียต้านไวรัสเนี่ย
อืม
น้อยมากเมื่อเทียบกับยาอื่นๆซึ่งมันทำเงินได้น้อย
ค่ะ อื
ดังนั้น
ม
ที่พูดแบบตรงไปตรงมาว่าก็ไปหายาใหม่มาสิถูกแต่มันไม่เกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยคือความเศร้าของเราว่า
ค่ะ
เมื่อไม่มียา ยาหมดไป
ค่ะ
ถูกดื้อไปหมดแล้วทำไง สวดมนต์ไง
<chuckles>
นี่คือภาวะที่เป็นจริงๆไม่ได้พูดเล่นนะเพราะว่าคนไข้จำนวนหนึ่งเนี่ยเวลาติดเชื้อในกระแสเลือดใช่ไหม
ค่ะ
แล้วคุณหมอก็เพาะเชื้อมาผลก็รายงานออกมาทางด้านซ้ายมือเนี่ยเขาก็จะใส่ชื่อยาปฏิชีวนะทั้งหมดที่เขามีในโรงพยาบาลเนี่ยประมาณสัก
ค่ะ
20-30 ชื่อ
อืม
แล้วขวามือเนี่ยเขาจะมีตัวอักษรเขียนว่า S S แปลว่า sensitive แปลว่าโอ้ยดีตัวนี้ใช้ได้
ค่ะ
R คือ resistant แปลว่าไม่ได้ผลแล้วดื้อแล้ว
อืมค่ะ
คนไข้บางคนเพาะเชื้อมา ด้านขวาเนี่ยมีแต่ตัว R ไม่มี
โอ
S เล้ย
โอ้โหอย่างนี้คือยาอะไรก็ช่วยไม่ได้แล้ว
เมื่อไม่มีเลย ไม่มีเหลือเลยถูกแต่หมอก็ต้องให้อยู่ดีหมอก็ใส่ใส่ใส่เข้าไป
ค่ะ
2-3 ชนิดก็แล้วแต่ใส่เข้าไปด้วยความหวังว่าร่างกายของคนคนนั้น
โอ้ ค่ะ
จะ สู้ได้ดังนั้นสู้หรือไม่สู้เนี่ยแปลว่าเราไม่มีตัวช่วยแล้วไง
อื
เราช่วยตัวเองเลยถึงบอกว่าโรคติดเชื้อแบคทีเรียเนี่ยมันก็มีโอกาสหายได้เมื่อภูมิต้านทานเราดีเรามีเม็ดเลือดขาวเพียงพอ
ม ค่ะ อืม ค่ะ
เรามีแอนติบอดีที่ดีเราก็พอจะหายได้ดังนั้น
ค่ะ
ถ้าเกิดเพาะเชื้อมาติดเชื้อในกระแสเลือด แล้วมันขึ้นตัว R หมดเลย
อืม
ทำไงก็อย่างที่หมอพูดเมื่อกี้
สวดมนต์
ญาติพี่น้องก็ต้องสวดมนต์อ่ะ
<laughs> คุณหมอเพราะว่าเราจะได้ยินนะคนที่เสียชีวิตด้วย ติดเชื้อดื้อยาเนี่ยค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะคะ
ใช่แล้ว ครึ่งหนึ่งเลย
สวดมนต์ก็ไม่ช่วยแบบนั้น
ช่วยได้ครึ่ง <laughs> เสียชีวิตไปครึ่งหนึ่งแล้วก็รอดครึ่งหนึ่งขึ้นอยู่กับลักษณะร่างกายของเราในขณะนั้นไงถ้าเราอายุมากๆ
อืม ค่ะ
ภูมิต้านทานไม่ค่อยดีโรคประจำตัวเพียบ
ค่ะ
โอกาสที่แบคทีเรียมันจะชนะเนี่ยสูงมาก
อืมเพราะฉะนั้น
แต่ถ้าเราแข็งแรงดีเราออกกำลังสม่ำเสมอสุขภาพดีตามสมควร
ค่ะ ค่ะ
มันก็มีโอกาสที่ร่างกายเราจะชนะแบคทีเรียนะครับ
เพราะฉะนั้นปุ้มเข้าใจละว่าทำไมเขาถึง ไม่ผลิตยาที่แบบว่าเฮ้ยมันต้องแรงขึ้นแรงขึ้นเพราะว่ามันแรงอีกเนี่ยเดี๋ยวประชาชนมาใช้ยาแบบพร่ำเพรื่อมันก็ทำให้ดื้ออีกมันก็ต้องโอ้โหผลิตอยู่นั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเริ่มที่ตัวเราด้วยใช่ไหมคะ
เริ่มที่ตัวเราพฤติกรรมข้อที่หนึ่งครับ
ค่ะ
ไม่ใช้ยาพร่ำเพรื่อ
อ่า
โดยเฉพาะยาปฏิชีวนะอันนี้ถ้าเราขยายความไปถึงยาอื่นๆมันก็
ค่ะ
จะมีประเด็นอื่นที่ทำให้เราเสียสุขภาพเช่นเราใช้ยาแก้ปวดในกลุ่มเอนเซดพร่ำเพรื่อ
ค่ะ
เราก็จะมีแผลในกระเพาะอาเจียนเป็นเลือดกระเพาะทะลุ หลอดเลือดแดงที่หัวใจอุดตันหลอดเลือดสมองอุดตันไตวายไตเสื่อมมันก็ไล่ไปได้ทุกกลุ่มยาครับว่าถ้าเราใช้พร่ำเพรื่อเมื่อไหร่ผลเสียต่อสุขภาพก็จะตามมาครับ
ค่ะ อ่าอ่ะข้อสองค่ะ
โอ้โหข้อที่สองก็คือจงใช้ยาที่มันมีประโยชน์จริงๆต่อตัวเราเท่านั้น
ค่ะ
โอ้อันนี้ฟังยากนิดนึงเราก็ต้องคิดว่าเอ้า
อืม
ก็มันขึ้นทะเบียนมามันก็ต้องมีประโยชน์สิ
ค่ะ
มันต้องคิดต่อยกตัวอย่างนะสมมติว่าคุณปุ้มไปตรวจเลือดประจำปีที่ทางใครก็ตาม
ค่ะ
ที่เป็น ผู้จ้างงานเราอะเขาก็อาจจะให้เราทำอยู่แล้ว
อ่า
พอไปทำเราก็ได้เห็นผลมาว่า LDL รู้จัก LDL ไหม
รู้จักค่ะไขมันเลว
ไขมันไม่ดีใช่
ไขมันไม่ดี
เราไม่ต้องการ LDL เยอะ
ค่ะ
แล้วเขาก็จะรายงาน HDL ซึ่งเป็นไขมันดีมาให้เราด้วยเราต้องการ
ค่ะ
HDL เยอะๆนะแต่นี้
ค่ะ
ประชาชนเนี่ยมักจะไม่พูดคำว่า LDL กับ HDL
อืม
แต่ไปพูดค่าค่าหนึ่งเวลาถามว่าไขมันเท่าไหร่เขาก็บอกว่า200กว่า
อืมเป็นคอเลสเตอรอลรวม
250อันเนี้ยเขากำลังพูด total cholesterol หรือไขมันรวม
อา ค่ะ
ซึ่งมีความหมายน้อยเพราะ total cholesterol เนี่ยมันรวม LDL มันรวม HDL มันรวมไตรกลีเซอไรด์เข้าไปอยู่ในค่านั้นแล้วดังนั้นก็อยากให้ประชาชนเนี่ยพูดเป็นตัวๆไปเลยเวลาถามว่าไขมันเท่าไหร่ก็พูดไป
ค่ะ อืม อืม
LDL เท่านี้
อืม
HDL เท่านี้ไตรกลีเซอไรด์เท่านี้แต่นี้
ค่ะ
พอเราไปตรวจ ใบรายงานผลเนี่ยมันออกมาโดยอัตโนมัติใช่ไหม
ค่ะ
สมมติเขาบอกว่า LDL ไม่ควรเกิน
ค่ะ
130แลบแต่ละแห่งเขาตั้งค่าไว้ไม่เท่ากันนะ
อ๋อ
สมมติว่า130 พอเราวัดได้150เขาก็บอกว่าเกิน
อืม ค่ะ
เขาก็จะเขียนว่า H แปลว่า high ใช่ไหม
อา
กำกับไว้ตรงตัวเลขนั้น
ค่ะ
total cholesterol เขาอาจจะบอกว่า200คือค่าปกติของเขา
ค่ะ
พอเราวัดได้250เขาเขียนว่า H พอ high ปุ๊บไอ้ใบรายงานผลก็บอกว่าไขมันสูงให้ไปปรึกษาหมอเพื่อรับยา
อืม
โอ้อันเนี้ยผิดแล้ว
ค่ะ
ผิดแล้ว
คุณหมอแล้วทำไม
ผิดในข้อที่สอง
ประทานโทษค่ะทำไมโรงพยาบาลแต่ละอันเขาตั้งค่าไม่เท่ากันล่ะคะ
วิธีการตรวจรวมทั้งแลบค่าแลบที่เขาใช้เป็นมาตรฐานอ้างอิงเนี่ยเขาใช้คนละแหล่งกัน
ค่ะ อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นโดยส่วนใหญ่อะมันจะเท่ากัน
ค่ะ
แต่บางทีก็อาจจะไม่เท่ากันได้จะคลาดเคลื่อนบ้าง
อื
นะครับเพราะฉะนั้น
ม
เราก็ดูที่ผลของเราอะว่าค่าของเขาเนี่ยต่ำสุดเท่าไหร่สูงสุดเท่าไหร่เราก็ดูในใบของเราเป็นหลักนะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
อันนี้ พอใบรายงานผลบอกว่าไปปรึกษาหมอเพื่อกินยาลดไขมันนะ แล้วหมอก็พูดว่ามันผิดแล้วเพราะเรากำลังพูดพฤติกรรมที่สองว่าเราจะกินยาเมื่อยานั้นเป็นประโยชน์จริง
ค่ะ
อย่างแท้จริงต่อตัวเรา ความว่าอย่างแท้จริงในกรณีของไขมันก็คือว่าเราต้องมีปัจจัยเสี่ยงอื่นๆอีกหลายประการนะยาจึงจะเกิดประโยชน์กับเรา
อืม ค่ะ
ไม่ใช่ไขมันสูงไม่มาก แล้วเราก็ไปกินยาเนี่ยประโยชน์แทบไม่เกิดขึ้นเลยครับ
อ๋อค่ะ
ปัจจัยอื่นๆนะยกตัวอย่างเช่นเรามีความดันเลือดสูงด้วยเราสูบบุหรี่ด้วย
ค่ะ
เราเป็นเบาหวานด้วยเป็นต้น พอรวมๆกันหลายๆปัจจัยเนี่ยไปคำนวณดู
อืม
ก็จะพบว่าเรามีความเสี่ยงเยอะเลย
ค่ะ
ถ้าความเสี่ยงเยอะเลยเนี่ยยาจะเป็นประโยชน์
อื
แต่ถ้าความเสี่ยงน้อยๆมีค่าไขมันสูงอย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้สูงมากสูงปี๊ดเนี่ย
ม ค่ะ
ไม่เกิดประโยชน์เลย
โอ้เอ๊ะนี่คุณหมอพอจะบอกตัวเลขได้ไหมคะว่าเรามีสมมติว่าตัวอื่นนะเราดีหมดสุขภาพแข็งแรงแต่ว่า LDL เราเนี่ย สูงเท่าไหร่ถึงจะควรรับยา
โอเคก็มีสองความเห็น
ค่ะ
สองความเห็นความเห็นที่หนึ่งเนี่ยเขายึดเอาตัวเลข LDL เป็นหลักตามที่คุณปุ้มพูดเลยแล้วก็ถามว่าสูงเท่านี้กินยาหรือยังก็คือฝั่งอเมริกันเนี่ยจะบอกว่าถ้า
อืม ค่ะ
LDL 190เนี่ยคุณไปกินยาเถอะ
อืม
นี่อเมริกันนะ
ค่ะ
แต่ทางฝั่งอังกฤษอ่ะทางฝั่งอังกฤษทางฝั่งยุโรปเนี่ย เขาบอกว่า LDL ถึงแม้จะสูงแตะค่าหนึ่งก็ตาม แต่คุณควรไปคำนวณความเสี่ยงก่อนตามที่หมอบอกเมื่อกี้
อืม
คุณอายุเท่าไหร่
ค่ะ
คุณมีความดันสูงหรือเปล่าคุณเป็นเบาหวานไหมคุณเป็นโรคไตหรือเปล่าหมายถึงว่าค่าการทำงานของไต eGFR เนี่ยต่ำหรือเปล่า
ค่ะ
เมื่อเขาใส่ลงไปในโปรแกรมเนี่ยมันจะบอกเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยง
อืม
ที่เราจะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจใน10ปีข้างหน้ามาบอกเรายกตัวอย่างเช่น ถ้าเขาวัดได้ 5% เนี่ยแปลว่า
ค่ะ
เอาคนแบบเราเนี่ยหมายถึงเป็นเพศเดียวกับเราอายุประมาณเดียวกันแล้วก็ค่าพารามิเตอร์องค์ประกอบต่างๆที่พูดเมื่อกี้
ค่ะ
มันเหมือนกับเราเนี่ย เอามา100คน ติดตามไป10ปี
ค่ะ
100คนเนี่ยจะป่วย5คน เรียกว่าความเสี่ยง
อืม ค่ะ
5% อ่ะให้คุณปุ้มเนี่ยนะลองใช้ ความรู้สึกของประชาชนว่าความเสี่ยงเท่าไหร่ที่ควรกินยา กี่เปอร์เซ็นต์ใช้ความรู้สึก
อืม ความรู้สึก
สักกี่เปอร์เซ็นต์ถึงคิดว่าควรจะกินยาเพื่อลดไขมัน
50% ไหมคะ
อันนี้ 50% นี่เยอะมากในทางการแพทย์เนี่ยนะเขาตั้งไว้แค่ 10% เอง
อ๋อเหรอฮะอื
ใช่
มโอ้อันนี้สอบตกแล้วค่ะ <chuckles>
ถ้าเราประเมินความเสี่ยงออกไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้ใครที่ตั้งเปอร์เซ็นต์เยอะๆนะแปลว่ากังวลเรื่องความเสี่ยงของยา
ค่ะ
กังวลเรื่องค่าใช้จ่ายของยากังวลว่าเราต้องกินยาไปตลอดชีวิตอันนี้ถูกนะการตั้งเปอร์เซ็นต์ไว้เยอะๆ
ค่ะ อื
แต่เขามีงานวิจัยโน่นนี่นั่นแล้วก็สรุปออกมาว่าถ้าความเสี่ยงต่ำกว่า
ม
10% เนี่ยน่าจะชะลอยาไว้ก่อนนะไม่ควรกินหรอก
อ๋อ ค่ะ
จนกระทั่งความเสี่ยงมัน10 15 20นู่นแหละค่อยกินจึงจะเกิดประโยชน์จริง
อืม ค่ะ
อ่ะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นพฤติกรรมที่2แต่พฤติกรรมที่2เนี่ยเมื่อกี้พูดไปประชาชนไม่ได้เป็นคนตัดสินใจเองใช่ไหม
ค่ะอืม
ในเรื่องการกินยานะ
ค่ะ
แต่เมื่อเรามีความรู้วันนี้เราสามารถเอาความรู้อันนี้ไปปรึกษาคุณหมอ
อื
ที่กำลังจะสั่งยาให้กับเราว่า
ม ค่ะ
ความเสี่ยงเรามีมากน้อยเท่าใดสมควรกินยาในวันนี้เลยหรือเปล่า
ค่ะ
และสิ่งที่จะต้องต่อรองกับคุณหมอคือประโยคต่อไปนี้นะ
ค่ะ
เราขอไปปฏิบัติตัวก่อนได้ไหม
อืมค่ะ
เพราะว่าเราเอากฎข้อที่1มาใช้ไง
ค่ะ
เราพยายามหลีกเลี่ยงการใช้ยาโดยที่ยังไม่ถึงความจำเป็นใช่ไหม
ค่ะ
เราก็บอกคุณหมอแนะนำหน่อยไขมันสูงเนี่ย LDL เนี่ยจะลดยังไงคุณหมอเขาก็พูดไป
อืม
HDL มันน้อยจะทำยังไงคุณหมอเขาก็พูดไป
ค่ะ
เราก็ทำตามนั้นถ้าทำได้ LDL ลด
ไม่ต้องกินยาอา
HDL เพิ่ม ถูกต้อง
ค่ะ
ไม่ต้องกินยาตลอดชีวิตด้วย
ค่ะ
เพราะว่าเราปฏิบัติตัวดีแล้วปฏิบัติไปเรื่อยๆเนี่ยนะค่าต่างๆมันจะออกมาดีเช่นน้ำตาลก็ดีความดันก็ดีไขมันก็ดียูริกก็ดี
ค่ะ
ดีไปหมดอ่ะไม่ต้องกินยาตลอดชีวิตเลย
อืม ค่ะ
แต่ในทางกลับกัน เราไม่ช่วยเลย เราไม่ช่วยตัวเราเองเลยค่าต่างๆมันแย่หมด พอเริ่มกินยาเนี่ย เราคงจะเลิกไม่ได้อีกแล้วอ่ะ
ค่ะ
ก็แทบจะกล่าวว่ากินแล้วก็กินไปตลอดชีวิตนั่นแหละ
อืม ค่ะอันนี้เป็นข้อที่สอง
ใช่แล้ว
ของอาดีมันมีทั้งหมดกี่ข้อเหรอคะคุณหมอ
อันนี้คือเรื่อง พูดไม่จบวันนี้หรอก
อ๋อกำลังจะบอก
แต่ว่าทิ้งท้ายไว้
<laughs> กำลังจะบอกว่าเวลาใกล้หมด
ถ้าเวลาหมด เราก็หยุดก่อนได้เพราะว่าเราพูดไม่จบหรอกมันมีพฤติกรรมที่ต้องทำอ่ะเยอะงั้นวันหลังเดี๋ยวก็จะขอเวลามาคุยด้วยในอนาคตนะตอนนี้เรา
อืม อังคารหน้าคุณหมอว่างไหมอะคะ
อังคารหน้าก็คงจะว่างละมั้ง
ถ้าว่างเดี๋ยวจองตัว
ได้เดี๋ยวให้ทางแพทยสภาเขา แจ้งมาละกันนะว่าเขามีคิวอะไรที่จัดเตรียมไว้แล้วหรือยัง
ได้เลย ได้เลยนะคะวันนี้เดี๋ยวให้คุณหมอฝากทิ้งท้ายไว้นิดนึงวันนี้ค่ะ
ได้ ครับ การใช้ยาทุกครั้งต้องตั้งใจว่าเราจะใช้ยาอย่างสมเหตุผล
ค่ะ
เราอยากมีพฤติกรรม RDU วันนี้เพิ่งเรียนไป2ข้อ
ค่ะ
ครั้งหน้ามาพูดกันต่อซึ่งเป็นเรื่องสำคัญในทุกๆพฤติกรรมเลยครับสุขภาพจะได้ดีเรื่อยไปนะครับ
ได้เลยแม่วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พิสนธิ์จงค่ะคุณหมอเป็นกรรมการแพทยสภาแล้วก็ประธานคณะทำงานสร้างความเข้มแข็งประชาชนด้านการใช้ยาอย่างสมเหตุสมผลหรือว่าสยส.อยู่ที่ แบบสั้นๆเรียกง่ายๆวันนี้ขอบคุณมากเดี๋ยวอังคารหน้าคงได้คุยกันต่อในเรื่องนี้นะคะคุณหมอ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ ได้ความรู้เยอะเลยคุณผู้ฟังนะคะแม่เวลามันน้อยนิดเนาะ <laughs> น่าจะต่อเวลาอีกแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวอังคารหน้านะคะถ้าหากว่าสะดวกเดี๋ยวเราคงจะได้คุยกันต่อในเรื่องนี้เพราะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะพฤติกรรมการใช้ยาแบบ RDU ค่ะ สำคัญกับทุกคนด้วยนะคะวันอังคารหน้าเราจะมาต่อกันเรื่องนี้หรือไม่ติดตามนะคะ
91 ก้าวทันโรคกับแพทยสภา
สบค FM 91 Stand by you ทั่วไทยแล้ววันนี้รับฟังสด on air พร้อมกันทั่วประเทศ ได้เวลาขยายเครือข่ายให้ครอบคลุม เราพร้อมยิงสัญญาณสดจากสถานีหลักสู่สถานีวิทยุในเครือครอบคลุมทั่วไทย
เชียงใหม่
พิษณุโลก
นครสวรรค์
ขอนแก่น
สุราษฎร์ธานี
นครราชสีมา
สงขลา
นครศรีธรรมราชเพชรบูรณ์
ทุกพื้นที่เราจะอยู่เคียง
พัทลุง
ปัตตานี
ข้างคุณติดตามข้อมูลข่าวสารและความปลอดภัยไปพร้อมกันทั่วไทย
หนองคายกระบี่
สวพ FM91
พร้อมประสานทุกความช่วยเหลือ
ทันทุกสถานการณ์
ลำพูน
พิจิตร
สระบุรี
สตูล
มหาสารคาม
สิงห์บุรี
สมุทรสงคราม
ส่งเสริมการให้ช่วยเหลือเกื้อกูล
สุโขทัย แพร่
นครศรีอยุธยาปราจีนบุรีนครปฐมอุทัยธานีสุพรรณบุรี
แบ่งปันบรรเทาทุกข์ให้ทั่วไทย แล้วครอบครัวเราจะยิ่งใหญ่และแข็งแรงขึ้นสวค FM 91 โทรฟรีทั่วประเทศ
นครนายกชุมพร สตูล เลย
1644 ตลอด 24 ชั่วโมง
สนับสนุนช่วงโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารผสมสารสกัดใบกระท่อม ตราเมจิกฟาร์มเฟรช สดชื่น อร่อยแรง